สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาเดินค้นหาผึ้งครับที่เคยได้ น้ำผึ้ง10 โลนะครับ ก็วันนั้นตีแค่รังเดียวครับ ฝนมันตกเนาะเลยลืม นี่ครับเจอแล้ว นี่ยังใหญ่ครับ เบ้อเลยครับเดินค้นเอาเลยครับ วันนั้นก็ตีรังเดียวกลับบ้านเลยเพราะว่า ฝนมันตก แล้วรังนี้ผมคลิปนี้ผมจะลงคลิปก่อนนะครับคลิปหัวน้ำ10 โล การอัปโหลดยังมีปัญหาอยู่ เนี่ยเจอรังใหญ่ครับโอ้ย ไม่แพ้รังนั้นเลยครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้น้ำผึ้งเท่ารังนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะซูมครับ ใหญ่ดี มันหนามุมอุ้มเลยล่ะ ต้นมะเดื่อ ใบไม้ร่วงเลยเห็นง่ายครับเดินค้นเลย น้ำก็อุ้มดี รังก็ใหญ่ดี ก็ไม่ถึงขนาดรัง10 โลหรอกครับรังนั้นใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง รังนี้ขอสัก4 โล 5 โลหัวน้ำนะ ขึ้นง่ายๆครับต้นมะเดื่อ แต่ข้างบนแหละจะยากหน่อยหนึ่งมีเครือ อ่ะ เตรียมอุปกรณ์อีกสักครู่ อ่ะมาถึงกิ่งผักละ ถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะครับ ตรงนี้ก็ ต้องโค้มเครือไปเครือน้ำอีกต่างหาก ไม่รู้น้ำอะไรครับ นี่ครับเป็นน้ำหนามอยู่ มีน้ำอยู่ครับ ครบเลย เดี๋ยวจะไม่มีเวลาติด ใหญ่เลยละ น้ำอุ้มๆเลยละ ไปขึ้นไป เจอกันที่รังหนูแล้ว บนต้นครับพี่น้องโอ้โหมีแต่น้ำครับเนี่ย น้ำมันอะไรไม่รู้ครับ เราน้ำโอ้ น้ำอัศจรรย์ โอ้ น้ำยังใหญ่ครับผมโอ้ ติดอาย น้ำใหญ่ดี โอ้ โอ้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หาที่ตั้งกล้องครับอีกสักครู่ รังเที่ยวสอง ว้าวน้อง สุดตั้งกล้องครับ ผมเดี๋ยวมา ที่เครือครับ ลีลาหน่อยเด้อ เชือกโยง หลุด ไงดีล่ะ มือเฉยเลยเชือกก็พอเชือก ชูไป โดน แม่ อ่ะ ทุ่งใหม่กับพี่น้องมึกทุ่งใหม่กลับมาแล้ว ค่อยเป็นไป ต้องรีบ ไป ไม่ได้มาเฮ้ย ว้าว น้ำ สวย สวนกันน้อย เกสรหน่อยเดียวอ่ะ กินไป หามีด เอาให้หมด หนามมันก็พอหนามหมด อุ้ม อุ้มมาเดือ อุ้มดี ช่วงนี้มันหวานดอกไผ่ ไผ่ป่า บุ้ยโอ้โห อ่ะปล่อยไปกินป่ะโอ้ยังใหญ่โอ้5-6 โล ก่อนลงครับพี่น้องนี่ก็เหลือไว้ครับถ้าเหลือไว้หมดเพิ่งจะหยดลังครับพี่น้อง นี่ก็ถ่ายลัง เหลือไว้เยอะเลย ให้ผึ้งสร้างหัวน้ำใหม่ครับ หลังแถวสองหัวน้ำอยู่ในย่ามปะลง ครับพี่น้อง เดินยังไม่ถึงรถเลยครับ กำลังเก็บเขาเก็บของนู่นอีกลังหนึ่งครับ นู่นดำๆหมดแล้ว ยังกับน้ำนั่นน่ะหนา ใต้ปุ่มน้ำนั่นแหละ โอ้ รังนี่เหมือนจะอ่อนกว่าเลยครับ มีคนมาแล้วครับเดือนที่แล้วเนี่ยรอยเขาไม่ได้น้ำครับเขาเอาสองหลัง แล้วก็ปาดอยู่ เห็นรอยอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ครับขึ้นกันเลย นู่นแหละด้านบนนู่นแหละรังผึ้ง น้ำ อ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ อ่ะ มาได้ครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งทางที่ยากกันแล้ว แต่ว่าก็ต้องจุดคบหุยๆไว้ก่อน ผู้ใหญ่ดีครับเท่ารังแรกเมื่อครู่นี้เลย แต่ห้องน้ำ ไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจว่าจะมีเท่ารังแรกหรือเปล่า ไป หยุดเคลื่อนน้ำมาละ เฮ้ยหยุดแต่ก็น้ำเนาะ ไปนู่นแหละเจอกันนู่นแหละก็คอนผึ่งอยู่ละ งาม อ่ะหยุดคอนละโอ้หมดแดงอ่ะพี่น้อง นี่หมดแดงตั้งหากกันนะ ดูใกล้ๆกันสักหน่อย ทางน้ำทางหมดแดง แต่ว่ารังสวยอีกแก น้ำสวยเลย น้ำอย่างสวยครับพี่น้อง ว้าย ต่างกล้องครับอีกสักครู่ว้าว ทางหลังทางล่างสวยโป๊ด ทางกล้อง โอเค อาจจะยุบเยกหน่อยครับ มีดไม่มีเช่นเคย กันไกล อย่างนี้ขอหมดครับ ไป ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ มึกถุงมืดซะแหละ มืดแล้ว น้ำ ไปยังไม่เท่า หลังแรก แต่ว่าสวย เป็นดอกยูคาดิ เป็นดอกยูคา ดอกยูคาจริงเลยครับ ว้าว เกาะหัว น้ำเลย โอ้ยแดง มุด มาเร็วเกิน โอ้ สวยอยู่ มองไม่เห็น นะ หมดพอดีแล้ว สวยเลย ลัง สวย ใหญ่ดี ขี้ผึ้งก่อน โอ้โห เจ๋ง สวยลัง สองชิ้นเลย ละโลกว่า โอ้ หนึ่งชิ้น วางก่อน ท้าย ไป ลง สวย โอ้สวย อ่ะ พอครับพี่น้องโอ้ โห ต้นสองต้นเลยครับมีแต่หนาม รังเท่ากันครับ แต่ว่าหัวหน้าไม่เท่ากัน6 โลได้ครับนี่5 6นั่นละ อันนี้จะโลกว่า โอ้ สองลังเลย พื้นที่ที่เคยได้ น้ำผึ้ง10 โลเลยครับ วันนั้นก็ไม่ได้ ค้นหาครับวันนี้ก็มาค้นหาเลยเพราะว่ามันมีน้ำเนาะ ก็ลอยเข้ามาได้เลยครับมาเหมือนน่าจะเป็น เดือนที่แล้วหรือเปล่า กุมภาเลยครับถึงลง เลยไม่มีหัวหน้าแบบเลยได้แต่ล่างปาดล่างไปวันนี้ก็สวยๆกับล่าง2 ชิ้น ล่าง ก็ พอได้หมูครับ2 ลังเลยวันนี้ก็ลังก็ไม่แพ้กันครับลังที่ได้10 โลหรอก ไล่เลี่ยกัน เพียงแต่ลังไหนใหญ่อะ หัวหน้ามันจะใหญ่ครับช่วงนี้ ก็ถ้ารวมกัน2 ลังนี่ก็โอ้โห เป็นวาเลยครับแต่ว่าหัวหน้าไม่เท่า10 โลนี่ก็อยู่ราวๆ7-8 โล2 ลัง อ่ะ ดูขบดูควนให้เรียบร้อยครับนั่งตรงนี้ก่อนผมจะนั่งสักพักหายเหนื่อย ดูไฟดูควน ถึงฝนจะลงแล้วก็ดูให้ดีครับพี่น้องอ่ะพอครับ2 ลังบิ๊ก ทั้งลังทั้งน้ำ เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ ดังไปเลย